สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บดอกแคนากับโฟนโฟนนะคะร่วงเตอะเลยร่วงเยอะเลย เต็มต้นเลยนะคะ มาค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ดอกแคนาเป็นดอกเหมือนคล้ายๆเป็นดอกไม้ป่านะคะ แต่ว่า ก็ เห็นปลูกกันอยู่ทั่วไปนะคะ ดอกดกนะคะ จะมีหน้าของดอกแคนานะคะ จะมีหน้าของเขาเมื่อถึงฤดูนะคะ อันนี้ดูนะคะ เมื่อถึงฤดูของเขาก็จะร่วงหล่นอยู่เต็มประจำทุกเช้าเลยนะคะ นี่ก็เป็นดอกเก่านะคะที่ไม่มีคนเก็บนะคะ ไม่เก็บก็น่าเสียดายนะคะ เขาจะร่วงทุกเช้า นะคะ ก็ เป็นดอกสดๆใหม่ๆเลยนะคะ รสชาติขมนะคะ ขมปลาแรมปลาแรมนะคะ ขมน้อยนะไม่ได้ขมเยอะนะคะ ลวกน้ำเพียงแค่จุ่มน้ำร้อนนะคะ จุ่มน้ำร้อนแค่ประมาณสัก4-5ประมาณ5วินาทีนะคะ แล้วก็นำขึ้นได้เลยนะคะ จะพอดีนะคะ พอดีในการต้มเลยนะคะ ดอกจะไม่เหี่ยวมากนะคะ แล้วก็นี่น้ำผึ้งอ๋อมีผึ้ง น้องผึ้งจะมา หาน้ำหวานด้วยต้องขอโทษน้องผึ้งด้วยนะ พอดี มาเก็บนะคะนี่โอ้ยน้องผึ้งมากันเต็มเลยค่ะ ก็ดอกไม้ทุกชนิดนะคะ จะมี เขาเรียกว่าจะมีน้ำหวานนะคะ ก็ มีนะคะ ทุกดอกเลยอะค่ะ แต่โฟนโฟนก็ต้องขออนุญาตเก็บนะคะน้องผึ้งนะคะ เก็บมาไว้นะคะที่เดียวกัน อุ้ยมาเก็บดอกแคนากับโฟนโฟนนะคะ ร่วงหล่นเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีน้องผึ้งมาด้วย เกือบจะแทบทุกดอกเลยนะคะ น้องก็มาหาน้ำหวานของโฟนโฟนมาขอเก็บดอกแคนะคะ ก็ต้องขอโทษน้องผึ้งด้วยนะคะ ค่ะ มาเก็บด้วยกันกับโฟนโฟนค่ะ อาจจะมีดอกที่เหลือร่วงหล่นลงมาเหลือแค่ครึ่งดอกนะคะ ก็เก็บนะคะโฟนโฟนจะเก็บไปให้น้องนะคะ น้องที่เป็นคนต่างชาตินะคะ เป็นคนต่างแดนนะคะ ก็น้องเขาจะชอบกินเหมือนกันนะคะ โฟนโฟนเองก็ชอบกินนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกนะคะ กินดิบกับปลาร้าสับอร่อยมากๆเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ หากเราไม่รับประทานทีเดียวนะคะ เราก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่า ตากนะคะ ผึ่งลมให้แห้งไปนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้กินได้นานๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดอกงามนะคะ ขาวโพลนเลย ขาวโพลนแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บทางด้านโน้นมาผสมอีกนิดนึงนะคะ นี่ โอ้ย กกต้นนะคะ <laughs> งามๆเลยค่ะ ดอกไม้สีขาวนะคะ แถมกินได้ด้วย นี่นะคะ งามหลายนะคะ งามหลายเลยจ้า ดอกอะไร แม้ช่างงามเหลือเกิน งามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บนะคะ เก็บให้หมดเลยนะคะ เอาไปแบ่งปันด้วยนะคะ ไปแบ่งปันด้วยค่ะ เก็บหมดนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ กองแล้วเป็น โอ้ย งามหลายเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็โฟนโฟนขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ